สมาคมนักเรียนเก่าสัตวแพทย์กรมปศุสัตว์ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถจัดโครงการสัตวแพทย์เคลื่อนที่สัญจรณจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานายสุรเดช สมิเปรม รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายกสมาคมนักเรียนเก่าสัตวแพทย์กรมปศุสัตว์เปิดโครงการสัตวแพทย์เคลื่อนที่สัญจรในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์ของสมาคม โครงการสัตวแพทย์เคลื่อนที่สัญจรเป็นโครงการที่สมาคมนักเรียนเก่าสัตวแพทย์กรมปศุสัตว์ได้จัดขึ้นเพื่อให้บริการด้านสุขภาพสัตว์ป้องกันโรครักษาพยาบาลสัตว์และผ่าตัดทำหมันควบคุมประชากรสุนัขแมวซึ่งเป็นบริการฟรีไม่คิดมูลค่าโดยระดมสมาชิกที่เป็นศิษย์เก่าทั้งที่อยู่ในภาคราชการภาคเอกชนและผู้ที่เกษียณราชการไปแล้วและมีจิตอาสาที่ยังมีฝีไม้ลายมือในการหัตถการทางการสัตวแพทย์มาร่วมบูรณาการกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดที่ได้รับคัดเลือกเป็นพื้นที่ลงปฏิบัติงานตามโครงการและในครั้งนี้นะครับสมาคมได้คัดเลือกจังหวัดฉะเชิงเทราให้ได้รับให้การบริการเป็นพื้นที่แรก